สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตปีที่ 5 โครงการดีๆที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านดนตรี อย่างเต็มที่และไร้ขีดจำกัดนั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ของกิจกรรม Workshop แบบใกล้ชิดตัวต่อตัวกับพี่ๆวงคาราบาว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้เพชรหอมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ยังมีสุดยอดวงดนตรีที่รอทำความรู้จักกับคุณผู้ชมอยู่นะคะ และภาพไฮไลท์ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพชรหอมเก็บมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีที่กว่าทับพ้องตายหรืออยู่ไม่ คืนนี้จะหลับไหลแค่วงเอกวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปกรุงศรี
แล้วก็จะลดคีย์นะเพลงอย่าคำนึงถึงว่าแผ่นคีย์อะไรอะไรเงี้ยเพราะเราร้องโอเคธรรมดาโอเคแต่พอสูงเราไม่ถึงตอนสูงคือเสน่ห์ของเพลงพอเราไม่ถึงก็เหมือนแบบทำอะไรมาแล้วไม่มีค่าเลยเนี่ย
เมื่อตอนนั้นฉัน ยังเป็นเด็กๆจับกีตาร์ยืนเตะ เก๊กหน้ากระจกเงา เฝ้าแต่ร้องติดคอร์ดลีดกีตาร์สันตนาคือขวัญใจหนุ่มสาววูดสต็อกได้บอกเล่าเรื่องราวถนนสายดนตรี ฮิปปี้ rock and roll
และที่ชมไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือไฮไลท์จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองน้องๆ ได้เทคนิคความรู้มากมายจากการ Workshop กับพี่ๆวงคาราบาวค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้น้องๆที่กรุงเทพมหานครรอทำความรู้จักกับคุณผู้ชมอยู่ ไปพูดคุยกับพวกเขากันดีกว่าค่ะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยว
วงจุกกุ๊กจิกกะดิกจากจังหวัดสมุทรปราการ
ฝ่าวงลำลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
ได้ชนะเลิศจากเวทีบางพลีมาแล้ว จนถึงวันนี้เตรียมตัวยังไงมาบ้างคะ
ก็พวกเราก็ฝึกซ้อมกันครับในโจทย์ที่ต้องมาทำในรอบต่อไปครับ
อือฮึแล้วพวกข้อผิดพลาดจากเวทีตอนประกวดได้ปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้าง
ก็เราก็นำจากทุกคอมเมนต์นะครับที่กรรมการให้มาแล้วก็ นำมาใช้ทุกจุดครับทั้งพวกส่วนพวกอะไรทุกอย่างครับที่แนะนำมา
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมามั่งที่จะมาแสดงให้พี่วงคาราบาว
ก็วันนี้ยังเล่นเพลงเดิมกันอยู่ครับที่ใช้คราวที่แล้วก็จะมีเพลงเจ้าตากเพลงกัญชาแล้วก็ เพลงทะเลใจถ้าเขาอยากฟัง
ถ้าเขาอยากฟัง
ครับผม
ถามว่าถ้าพี่บอกว่าพี่คาราบาวบอกว่าไม่อยากฟังทะเลใจ
ก็ไม่เล่นครับ
จะ
วง SK Band จากจังหวัดสมุทรสาคร
เข้าหลังครั้งเมื่อฉันหัดเล่นดนตรี มีชิงชับ โอ้โห พอเลิกเรียนเพื่อนฝูงเริ่มซ้อมดนตรีดังตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยเนี่ย ร้องดังไปหรือเปล่า โอ้โห
นี่เป็นซุปตาจากเกาหลีหรือเปล่าคะ อะไรนะคะ โอ้พี่เห็นลีเห็นพุงอย่างเดียวนะคะตอนนี้ เตรียมตัวยังไงบ้างกับกิจกรรม Workshop ในวันนี้
เพลงแต่งเมื่อวานซืนครับ
ฮะ
เพลงแต่งเมื่อวานซืนครับเมื่อคืนตี 3
แล้วเมื่อวานซืนแล้วมันสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
สำเร็จแล้วครับตอนนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
นี่ แต่งเมื่อไหร่ไม่สำคัญลุล่วงไปแล้วด้วยดี
ครับผม ดีไม่ดีเดี๋ยวไปดูกันเอง
เตรียมตัวยังไงมาบ้างครับจะเจอกับพี่วงคาราบาวตุ้ย
พี่โจ้เตรียมตัวไง
ไม่รู้ไม่ได้นอน ก็ซ้อมอย่างเต็มที่ครับ ครับผม เต็มที่เต็มเวทีเลยครับ
คิดว่าวันนี้กิจกรรม Workshop เราจะได้อะไรจากการ Workshop วันนี้บ้าง
น่าจะเป็นสิ่งที่พวกผมควรปรับปรุงกันนะครับว่า เป็นยังไงมั่งในการเล่นวันนี้เพื่อจะวันที่ แข่งระดับภาคน่าจะ ได้อะไรไปเยอะแล้วไปเจอกันในวันนั้นดีกว่า
วง Girlfriend Foreign จากจังหวัดนนทบุรี
บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเหล่หลังงุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม้ไม่โสภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว้าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อน โอ้ยหายยามารักษาบรรเทา
สำหรับกิจกรรม Workshop ที่กรุงเทพมหานครนะคะ จริง ๆ แล้วเวทีอนุสาวรีย์ผู้ชนะเลิศก็คือน้องๆวง Nevermore ค่ะ แต่ว่าน้องๆนั้นได้สละสิทธิ์ จึงเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอย่างวง Girlfriend Florence วันนี้ได้มา Workshop แบบใกล้ชิดกับพี่ๆวงคาราบาว ไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าค่ะ วันนี้รอบ Workshop เจอพี่ๆวงคาราบาวตัวเป็นๆเลย
ครับ
ชอบพี่ๆวงคาราบาวคนไหนเป็นพิเศษ
น่าจะเป็นพี่เทลลี่ครับ
เจอพี่เทียรี่ครั้งแรกสิ่งที่จะทำสิ่งแรกคือ
ตกใจครับ อุ้ย
อ่ะพี่เทียรี่มองแบบสมมติเป็นพี่เทียรี่ปุ๊บ
ทำตัวไม่ถูกพี่ ติด stun แป๊บนึง
มีการปรับปรุงแก้ไขนำข้อผิดพลาดตอนที่เราประกวดมาแก้ไขตรงไหนบ้างหรือยังครับ
คงเป็นเรื่องการร้องมากกว่าครับ ถามนักร้องครับ
อ่ะนักร้อง
ใช่ครับผมเป็นนักร้อง มีข้อผิดพลาดก็เยอะอยู่โดนคอมเมนต์มาตอนนี้ผมก็เริ่มแก้ไขแล้วครับก็แก้ไขด้วยการไปฝึกเพิ่มจากที่เขาบอกเวทีตอนอนุสาวรีย์ครับ
คิดว่าวันนี้ที่มา Workshop กับพี่ๆวงคาราบาวเราจะได้อะไรกลับไปบ้างคะ
น่าจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยส่วนตัวผมก็อยากมาเก็บพวกรายละเอียดเรื่องเทคนิคการร้องอะไรอย่างเงี้ย
วงเชสจากกรุงเทพมหานคร
จับกันไว้ อย่าให้ใคร มาคอยอยู่อย่างสิ่งและใจ มิตรภาพคงยังยืน
เตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับ กับการ Workshop วันนี้
ก็เตรียมตัวเอาจริง ๆ เลยก็ไม่มากครับเพิ่งรวมวงกันเมื่อวานครับ แล้วก็มา Workshop ที่นี่เพราะว่ามือเบสติดงานข้างนอกครับ
ดูไม่ค่อยตั้งใจเลยนะ
ตั้งใจมานะครับเพราะพวกผมซ้อมก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเสร็จแล้วก็หยุดไป2 วันแล้วเสร็จแล้วค่อยมาซ้อมรวมอีกทีหนึ่ง
อ๋อความว่านานของเราเนี่ยคือ2 วัน
ครับถ้าดนตรีก็ไม่ได้ซ้อมวันหนึ่งก็นานแล้วครับ
<coughs> คันคอเลยอ่ะ วันนี้จะได้ Workshop แบบใกล้ชิดสุดๆตัวต่อตัวกับพี่ๆวงคาราบาวอยากเจอใครเป็นพิเศษคะ
เจออะไรครับ
นาเล็ก
ครับผม
ทำไมคะทำไมนะน้องนาเล็ก
เขาเล่นกีตาร์ครับอยากถามเรื่องโซโล่เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องดนตรีที่อยากคุยกับนาเล็กไหม
อยากไว้หนวดเฟี้ยวๆทำยังไงครับ
เอาละ
วงโพลูชั่นจากจังหวัดชุมพร
เยี่ยมยุทธภูมิสงคราม มีในจันหัวเขี้ยวระบือนา ทั่ว ความเป็นไทย คุณนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสารวัตรทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ ทั้งเจ็ดครั้งรบเข้ามาทางน้อยใหญ่ที่เขาเพลงน้ำใจแค้นข้าเด็กผู้หญิง
คุณผู้ชมคะ และนี่คือตัวแทนอีกวงหนึ่งนะคะ ที่จะมา Workshop ที่กรุงเทพมหานครในวันนี้ แต่ว่าจริงๆเขาเป็นตัวแทนจากชุมพรค่ะ มาทำขอโทษนะคะพี่ เฮีย จะคุยยังไง พี่ครับพี่ครับมาคุยกันหน่อยดีกว่าครับมา โอ้โห เป็นตัวแทนจากชุมพรทำไมเรามา Workshop ที่กรุงเทพอะคะวันนี้
เรียนอยู่นี่ด้วยพี่เรียนอยู่นี่ครับแต่ว่า มันก็หนึ่งค่ารถด้วยแล้วก็เดี๋ยวติดสอบอีก
โอ้จริงจังวะค่ะรถเนี่ยไปบอกใครเขาไม่ได้นะ ทำไมวงเรามีแค่3คนเองอะคะ
หกครับพี่หก
จริงๆแล้วมี6คนแล้วทำไมถึงมาไม่ได้
ครับครับ อีกสองคน ติดสอบครับติดสอบเครื่องเอกแต่เดี๋ยว คาดว่าน่าจะมาได้มั้ง
อ่ะแล้วถ้ามาไม่ได้จะแก้ปัญหายังไงอะวันนี้รอบ Workshop เรามีกัน3คนเอง
มีสามคนนะพี่ ข้างในอีกเพียบ
อ๋อ
มาเป็นดง
เพื่อนกันทั้งนั้น คุณผู้ชมก็นักดนตรีเพื่อนกันถ้าสมมติว่าขาดตรงไหนไปก็ช่วยกันได้
<laughs> มา ครับครับประมาณนั้น
วันนี้ที่มา Workshop เนี่ยคาดหวังว่าจะได้อะไรจากกิจกรรมนี้มั่ง
จริงๆผมแค่ เข้ามาแล้วเจอวงคาราบาวผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรถูกหรือเปล่าเนี่ยสั่นไปหมดแล้ว
เตรียมสั่นก่อนนะ
<laughs> จริงนะเตรียมสั่นก่อนแต่ว่าถ้าผมอยากได้ผมอยาก ได้เรื่องว่าการ รักใคร่กลมเกลียวในวง โอ้เขาอยู่กันมาตั้ง30กว่าปีนะ เขาเจ๋งนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะการเป็นวงอะไรอย่างนี้มันผมว่าถ้าเราสื่อสารกันไม่เข้าใจเนี่ยมันอาจจะ ทำให้แบบสิ่งที่เราวางกันไว้ตั้งแต่แรกมันอาจจะคลาดเคลื่อน
ชอบพี่คาราบาววงคนในวงคนไหนเป็นพิเศษ
ในวงผมชอบแนทอยู่แล้วครับเพราะว่าผมชอบในเรื่องการด้านแต่งเพลง ใช่โอ้ย feel เขาเยอะชอบ
ตอนนี้น้องๆทั้ง 5 วงก็ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม Workshop ที่กรุงเทพกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่พวกเขาก็จะเข้าร่วมกิจกรรมกันตลอดทั้งวันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่นะคะกลับมาพบกับ Workshop ติวเข้มตัวต่อตัวกับพี่ๆวงคาราบาวพักสักครู่ค่ะ